ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาลสามทับสองกับคุณ Kru tuk ค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆยังคงเรียนในหน่วยการเรียนเดิมที่มีชื่อว่าหน่วยบ้านแสนสุขค่ะ เรื่องส่วนประกอบของบ้านมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของบ้านค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะเรียนนะคะ วันนี้คุณ Kru tuk มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟังนะคะ เพลงที่มีชื่อว่าบ้านฉันค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมาย ผนังเพดานสะอาด คุณแม่ปัดกวาดทุกวัน ตัวฉันนั้นชอบห้องนอน ไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกัน เราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวัน เราต้องมันช่วยกันรักษา เด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
ค่ะ เพลงบ้านฉันก็ได้จบไปแล้วสนุกไหมคะ เด็กๆตอบคุณ Kru tuk ได้ไหมคะว่าบ้านคืออะไรคะ ค่ะ บ้านนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกทุกคนในครอบครัวนะคะ การที่เราจะสร้างบ้านขึ้นมานั้นจะต้องมีส่วนประกอบอยู่หลายอย่างเลยนะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบ้านจะต้องมีส่วนประกอบอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกเด็กๆสังเกตลูกศรชี้ไปที่เสานะคะลูก เสาของบ้านเป็นส่วนสำคัญของบ้านเลยนะคะ ขนาดของเสาจะต้องสมส่วนพอดีกับตัวบ้านค่ะ ไม่อย่างนั้นบ้านก็อาจจะพังได้นะคะ ค่ะ ต่อไป หลังคา หลังคาเป็นส่วนบนของบ้านเลยนะคะลูก ช่วยกันแดดกันฝนให้กับเรานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆสังเกตดูลูกศรนะคะ ชี้ไปที่ผนังนะคะ ก็คือฝาผนังของบ้านนั่นเองค่ะ ฝาผนังของบ้านนะคะ ก็คือที่กั้นระหว่างห้องต่างๆนะคะ ภายในบ้านให้เป็นสัดส่วนค่ะ ค่ะ ภาพต่อมาก็คือหน้าต่างนะคะ หน้าต่างจะเอาไว้ระบายอากาศให้ถ่ายเทได้สะดวกนะคะ แล้วก็รับแสงสว่างจากข้างนอกเข้ามาสู่ภายในบ้านค่ะ สามารถเปิดปิดได้ค่ะ ค่ะ ภาพต่อมาก็คือประตูนะคะ ประตูเป็นที่เข้าออกของสมาชิกภายในบ้านนะคะ คนในบ้านจะต้องเดินเข้าออกบริเวณนี้นะคะลูก ประตูสามารถเปิดปิดได้ค่ะ ค่ะ และภาพสุดท้ายก็คือบันไดนะคะ บันไดจะใช้กับบ้านที่มีลักษณะสูงๆค่ะ สองชั้นหรือว่าเป็นตึกนะคะ เอาไว้เดินขึ้นไปข้างบนและเดินลงมาข้างล่างค่ะ บันไดเป็นที่เชื่อมต่อระหว่างข้างบนแล้วก็ข้างล่างค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบของบ้านนะคะ เด็กๆลองสังเกตบ้านของเด็กๆดูนะคะว่ามีส่วนประกอบแบบนี้หรือเปล่านะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้คุณ Kru tuk ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ และสำหรับคลิปต่อไป เราจะไปทำการบ้านวิชาพัฒนาคณิตศาสตร์ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
คลิปต่อไปการบ้านวิชาพัฒนาคณิตศาสตร์ค่ะ